ผัดหมี่กินเองง่ายๆคุณเองก็ทำได้ แค่ทำตามคลิปนี้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้อยู่ในช่องครัวข่อยเองครับผม วันนี้พาพี่น้องมาผัดหมี่กินกันครับผม เฮ็ดง่ายๆ ครับผม เฮ็ดผัดหมี่แบบบ้านๆ ครับผม เริ่มจากตำพริกแห้ง กระเทียม หอมแดงครับผม เราไปผัดครับผม ผัดให้หอมๆ ครับผม ผมจะใส่เต้าเจี้ยวไปนำจักหน่อยครับผม เพิ่มความหอมเข้าไปอีกครับพี่น้อง ใส่เต้าเจี้ยวนี่หอมครับ ปรุงเครื่องครับผม น้ำมันหอยครับผม ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียวครับผม อย่างละนิดละหน่อยครับผม น้ำตาลทราย นี่ ตัดเค็มจักหน่อยครับ ผงนัวครับผม พี่น้องบ่กินก็บ่ต้องใส่เด้อครับผม แต่งสีด้วยซีอิ๊วดำครับผม ใส่ลงไป ไผมักสีจัดจ้านก็เพิ่มได้ครับผม โคเล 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 ส่วนผสมให้เข้ากันครับผม จะเป็นน้ำซอสครับ น้ำซอสผัดหมี่ครับผม นี่ครับ ตามด้วยน้ำล้างครกจักหน่อยครับผม นี่ ละลาย ละลาย ละลายให้เข้ากันครับผม รอน้ำซอสเขาเดือดอีกรอบนึงครับผม พอน้ำเดือดแล้วก็เอาเส้นหมี่ครับ เส้นหมี่นี่แช่น้ำไว้แล้ว 3 นาทีครับพี่น้อง แช่น้ำก่อนค่อยมาผัดครับผม เส้นหมี่แบบนี้ครับผม นี่ คลุกครับทีนี้ คลุกให้น้ำซอสเขาเข้ากับเส้นหมี่ทุกอณูของเส้นหมี่เลยครับผม ให้น้ำซอสกับเส้นหมี่เป็นเนื้อเดียวกัน เป็นสีเดียวกันเลยครับผม คลุกไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง นี่ น้ำเริ่มงวดแล้วครับ ใส่ต้นคะน้าอ่อนลงไปครับผม นี่ ไผมีถั่วงอกก็ใส่ถั่วงอกนำครับผม ได้คือกันครับผม ผัดให้คะน้าสุกครับผม นี่ โคเล โคเลไปเรื่อยๆ ครับ พอคะน้าเขาสุกแล้วก็เป็นอันเสร็จพิธีครับ เรียบร้อย โรยด้วยกากหมูครับพี่น้อง กากหมูลงไป ตามด้วยต้นหอมซอย โคเลอีกรอบ เป็นอันเสร็จพิธีครับผม นี่ ผัดหมี่กินเองง่ายๆคุณเองก็ทำได้ครับผม พร้อมเสิร์ฟครับ ร้อนๆ จากเตาครับผม กินกับข้าวเหนียวก็แซ่บเลยครับพี่น้อง นี่ครับผม ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ครับผม นี่ เดี๋ยวไปจัดจานเสิร์ฟกันเด้อพี่น้องเด้อนี่ หน้าตาสีสันก็ได้ประมาณนี้ครับผม นี่ จัดจานแล้วก็โรยด้วยกากหมูอีกรอบนึงครับผม สุดจัดแล้วครับผม มาเด้อ มาเด้อพี่น้องครับผม ถ้ามักคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับผม